วันนี้สองสาวมาอาบน้ำพร้อมกันนะคะ ไม่ส่งเสียงร้องนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC และผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ แม่ใบเฟิร์นแล้วก็น้องประกายแก้วนะคะ กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ ถ้าอาบน้ำพร้อมกันนะคะ เขาจะไม่ส่งเสียงนะคะ เล่นใหญ่เลย สองสาวตอนนี้ก็เล่นน้ำใหญ่นะ ถูตัวถูตัวเร็ว ถูใหญ่เลยประกายแก้วถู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  จากที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะประกายแก้ว ตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะ หายดีสบายดีแล้ว ตอนนี้ประกายแก้วก็หายจากท้องเสียขาแข็งแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ต่อๆนะคะ ต้องตะเวยทรัพย์มงคลครับ ถอยดากแล้วถูดาก หางเป็นพวงเลยนะคะ ประกายเปลวหางเป็นพวงงามมากเลยค่ะ สวยประกายแก้วหางสวยมากนะคะดกมากเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีและแม่ๆ ทุกๆท่านนะคะที่ ได้เอาไฟมาให้น้องเอ็นดูน้องนะคะ <laughs> นอนใหญ่เลยนะคะ นอนถือตัวใหญ่เลย โอ้เล่นอย่างสบายเลยนะ วันนี้เขาได้อาบน้ำเต็มที่เลยนะคะ น้องประกายแก้วเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะถูไปถูมานะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้เอาที่เอ็นดูน้องๆนะคะได้เอาไฟมาให้น้องนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนนะคะจะไม่เจ็บป่วยไข้เจ็บกิจการไปก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ พอแล้วอ่ะ ถูอีกละ ตามสองสาวไปนะคะ ตามสองสาวไปกันดีกว่าเนาะแม่แม่ พาแม่แม่ตามสองสาวเข้าไป ประจำที่แล้วนะคะ ไปแล้วประกายเอาใบเฟิร์น ตามคนสวยพร้อมประกายแก้วมีแต่หางดกๆเลยนะคะ น้องสองเชือกหางเป็นพวงเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ลีลาก็
เจ้าแม่ลีลา
ไล่ให้มาพร้อมกันลีลาอย่างนี้นะ
ได้มาพร้อมกันนะตุยนี่ค่ะน้องประกายแก้วได้มาพร้อมกันก็ไม่มีเสียงร้องนะคะ แต่ถ้าเอามาทีละเชือกนะน้องจะส่งเสียงร้องหากันนะคะ อันนี้ก็สุดโลนะคะ อาบเสร็จก่อนเขานะคะ มาประจำที่ได้ ไปแล้วนะคะสองสาวไปประจำที่แล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเราไปประจำที่นะคะ มาถูกับต้นไม้ต่อนะคะ ถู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  ถูยังไม่พอนะคะเข้ามาถูกับต้นไม้ต่อนะคะ ถูใหญ่เลยนะ
โอ้ย
จะกระเสะหากันแล้ว ต้องกระเสะหากันก่อนนะ ก่อนที่จะอยู่ประจำที่ต้องกระเสะหากันนะคะ เอ้ยวันนี้ไม่มีเสียงร้องเนาะ ได้มาพร้อมกันไม่มีเสียงร้องเลยวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะ ที่ประจำของน้องๆนะคะ ทั้งสามเชือกนะคะ ที่ประจำของน้องทั้งสามเชือกนะคะ มงคลเห็นสาวสวยเลิกกินหญ้าเลยนะคะ มงคล สวยๆเร็ว สวยๆยัง สวยๆก่อน
แต่มันใหม่หมดแล้วมั้ง
ไปไหนวันนี้ผสม
บนแล้วก็ไล่กลับบ้านแล้ว
สวยๆ เร็วสวยๆสวัสดีครับสวยๆ สวยสวย สวยเสียงหวานด้วย อีกครั้ง สายบัว สายบัวยังไงสายบัว สายบัวจ้าสายบัวยังไง ย่อย่อด้วยย่อสายบัวสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่คุณพ่อมากมากนะคะที่เอาไฟมาให้น้องนะคะก็ขอขอบพระคุณมากมากนะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อนะคะมีแต่สุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนนะคะและไม่มีเจ็บป่วยไข้ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อ้าว
โอ้ย โอ้ยกินเหยียบกินเหยียบกินโอ้ย
โอ้ยน้องประกายแก้วก็พี่ฝานก็ไปตัดหญ้ามาให้เยอะแยะเลยนะคะคุณยายด้วยนะคะคุณยายของใบเฟิร์นก็ไปตัดด้วยนะคะ ได้เป็นกองใหญ่เลยนะคะกระติกเลยนะคะ โอ้ยไปตีทำไมนั่นน่ะ หางเขาสวยสวยเนาะ หางดกมากเลยนะประกายแก้ว เป็นพวงพุ่มใหญ่เลยนะคะ ยกขาเก่า อันนี้ ไม่กิน ดูตัดตรงไหน เวลานี่ดึง ไปถู พอเกี่ยวมาให้จริงๆก็ไม่กินนะคะ เวลาจะให้กินไม่ให้กินก็ดึงเอาดึงเอานะคะ
เปลี่ยนยืดเฝ้าไปวันนี้
ตอนนี้ เดี๋ยวก็เก็บกินเองอ่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ มาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสามเชือกด้วยนะคะ วันนี้11 โมงนะคะ11 โมงนะคะ
ตอนเย็นจะพามาไปหาตะลุน
คราวนี้ก็พบกับน้องๆทั้งสามเชือกแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามน้องๆทั้งสามเชือกนะคะ กันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดต่อ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ